ลูกน้องบอกว่าเราดูน่ากลัวดูดุเพราะนั้นเวลาที่มีปัญหาเลยไม่กล้าเข้ามาปรึกษาโจ้จะทำยังไงดีนะคะประเด็นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้องแยกให้ถูกนะคะว่าคำจำกัดความที่ลูกน้องเขาบอกว่าเราดุเนี่ยเราดุมาจากอะไรบ้าง อย่างเช่นบางคนเนี่ยดุมาจากความคิดค่ะ เป็นคนที่คิดอะไรแล้วอยู่ในเหตุและผลตรงประเด็นชัดเจนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกน้องเข้ามาคุยกับเราเนี่ยลูกน้องจะมีความรู้สึกเลยว่าโอ้โหเหมือนเข้ามาอยู่ในห้องเย็นอะเย็นวาบไปทั้งตัวเพราะไม่รู้วันนี้มันจะเจออะไรบ้างไงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือความคิดที่เราตรงมากเกินไปชัดเจนมากเกินไป หรือบางทีเนี่ยเราดูดุเราดูน่ากลัว เราดูน่าเกรงขามจากบุคลิกสีหน้าแววตาท่าทางน้ำเสียงของเราหรือเปล่านะมันคุณจะต้องแยกให้ออกว่าตกลงแล้วดูดุในความหมายของลูกน้องของเราเนี่ยคืออะไร ทางที่ดีที่สุดเลยค่ะ เรียกลูกน้องเข้ามา คุณเชิญเลยค่ะ เชิญทีมงานเชิญลูกน้องเข้ามานั่งคุยกันเลยว่าเอ้ยบอกพี่ตรงๆได้เลย พี่ดุยังไง ในความคิดมุมมองของเรา มันเป็นยังไงบ้าง หรือพี่ควรจะต้องปรับยังไง พวกเราถึงจะเปิดใจ แต่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเปิดใจตัวเองก่อนนะ คุณต้องรับฟัง feedback ตรงนั้นจากคนอื่นให้ได้ค่ะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำจำกัดความที่คนอื่นเขามองเราว่าเราดูดุดูน่ากลัวไม่น่าเข้าหา มันเกิดจากอะไร เราจะได้ปรับได้ตรงจุดมากที่สุดค่ะ มาสร้างพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงกับครูแอน Image Power ด้วยกันนะคะ